เอาค่ะมาเริ่มเกมนะคะ วางมาติดบล็อกค่ะสุธินา ตีมาอีกทียังเซฟไม่ได้ บอลสั้นโอ้เบาไปค่ะคราวนี้ของทางมหาวิทยาลัยรังสิต ติดบล็อกกับทางขอนแก่นนะคะ ไหลมาลูกนี้โอ้โหติดรุจิสยาค่ะ บุริศราวางมาฝั่งนี้ต้องตีแก้มาก่อน ได้สวนบอลสั้นอย่างดึงทัน โยนกลับมาอีกที โค้งหลังซัดมาติดบล็อก แล้วโอ้ต้องแก้ค่ะได้บุกนะคะคราวนี้ ตีมาเอายังเหนียว3 เมตรวางคืนมาเก็บได้ สวนอีกทีนึงฉลับบล็อกแล้วโอ้รังสิตดึงไม่ขึ้นค่ะ เสิร์ฟของสวภาสุดสุขค่ะ เสิร์ฟให้ขอนแก่น ยก3 เมตรกลาง โยนข้ามไปก่อน รังสิตไหลมาลุ่งฤทัยโอ้ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะสวภา โอ้แล้วดูลูกนี้เกวลิน เซตเตอร์นะดูโยกค่ะ เสิร์ฟของรุ่งฤทัย เสิร์ฟมา เอาล้น มอรังสิตได้ตีสวนคืนค่ะติดบล็อก เอาอีกทีโบอลสั้นตรงนั้นตีไม่ข้ามมาชุติพร ตีมาโอ้เซฟบล็อกได้ค่ะมอรังสิต ลุงฤทัยไหลมาเก็บได้ค่ะขอนแก่นยกมาที่สุธินาต้องหยอด วรัตยา ฉีกมาสุดนี่ค่ะ พิญญาตีหนัก ยังทันค่ะเกวลินบอล3ข้ามไหมข้ามไหมข้ามด้วย ขอนแก่นมาอภิญญาย้อนแล้วไม่มีใครไปรองมาไม่ทันกันรู้สึก ยกโค้งหลังตีลูกนี้สลับบล็อกอ้าวเกี่ยวได้ม.รังสิต โยนแก้ไขไปก่อน ขอนแก่นว่ายังไง มาตรงกลางแทนแล้วโอ้โหสกิลเท้าไวมาก เอาค่ะต้องมาอีกแล้วโยนค่ะโอ้โหไม่ไหว เอาเสิร์ฟต่อค่ะธัญพร เสิร์ฟอีกที่ ไหลมาแล้วยังเซฟทันรังสิต ให้วริศราติดบล็อกค่ะโอ้โหคราวนี้จับบล็อกได้ค่ะโดยหทัยรัตน์ ลงมาเสิร์ฟนะคะสุทธินา แต่มาลูกนี้หยอดไปก่อน บอลสั้น <laughs> ข้ามมาที่รังสิตอยู่ค่ะ มาจาก3 เมตรค่ะธัญพร เซฟไปได้ค่ะขอนแก่นเสาวภาตีสลับล็อกแล้วออกข้างค่ะ เสิร์ฟโดยชุติพร ตีลูกนี้ติดบล็อกยังเก็บไปได้ค่ะ เคาะมาอีกทีนึงรองไว้ทัน ตีจาก3 เมตรยังดึงไว้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ยอดโอ้ทำได้สวยอะคราวนี้ ตีมาลูกนี้เซฟได้ค่ะ แต่หยอดมาจะได้สวนคืน สี่เข้าในแล้วรุจิสยาค่ะดึงไม่อยู่ บอลสั้นมาเบาไปหน่อยเก็บได้3 เมตรเคาะมา ตีมาติดบล็อกแล้ว งัดข้ามไปอีกทีนะคะ หัวเสาแล้วโอ้เรียบร้อยค่ะเสาพา ดีดมาลูกนี้โอ้โหรัชยา เข้าทางพิมพ์ตะวันค่ะ ตีมาติดบล็อกเอ้าหล้นกลับมาที่ขอนแก่น3 เมตรสวนคืนยังดึงได้ค่ะ แต่ซัดมาติดบล็อกค่ะวริศราโอ้เจอไทยรัฐจับได้ โอ้งานลงมานี้ตีกลับมาเกี่ยวได้แต่โอ้ข้างไปเยอะค่ะ เอาค่ะมาชมเกมการแข่งขันกันต่อค่ะเซตที่3นะคะ นำไป 2-0 แล้วค่ะขอนแก่น สุชินาขอฉลับบล็อกเซฟไว้ได้ค่ะ รังสิตต้องแก้ข้ามไปก่อนแล้วโอ้แรงไปค่ะหลุดออกหลัง สาดมาลูกนี้โอ้โหยังเหนียวค่ะ3 เมตรวางคืนมา แล้วโยกมายังเก็บไว้ทัน ตีฉลับบล็อกยังรองไว้ได้ หัวเสา มาก็ยังเหนียวค่ะ เอาค่ะโอกาสของขอนแก่นตีลูกนี้ติดบล็อกแล้วโอ้โหย้อนกลับมา สุขินาเสิร์ฟ ซัดลูกนี้ติดบล็อกยังเก็บไว้ได้ค่ะ โค้งหลังตีมายังดึงไว้ทัน ลูกนี้ค่ะของทางอภิญญานะไม่ข้าม ไหลมาดึงได้ แกเข้าในไปก่อน มาจาก3 เมตรแล้วบิดออกข้างไปค่ะ มาตรงกลางค่ะคราวนี้เซฟได้ขอนแก่น สุธินาตีติดบล็อกโอ้โหฟังรังสิตก็จับบล็อกได้ บอลสั้นแต่ยอดเก็บได้ ยกมาลูกนี้ตีสลับบล็อก สวนคืนมาติดบล็อกค่ะ ซัดมาอีกทีโอ้ติดบล็อกแล้วลงไหมโอ้ค่ะไม่ลงนะคะ ตีลูกนี้ ยังรองไว้ได้ค่ะ ของหลังหยอดคืนรับลงแล้วผลักข้ามมานี่ค่ะโอ้โชว์ข้ามมาเป็นแต้มมาแก้วกัลยา หามายังรองไม่ทันค่ะ โยนแก้ไขไปก่อน ได้ตีสวนขึ้น ดึงไว้ได้ค่ะ อุริสราตีสลับโลกไปโอ้มาค่ะม.รังสิต21เท่ากัน ดูค่ะแต้มคู่ที่สุสีอีกแล้วนะคะ เอาค่ะเซฟได้อีกค่ะ สวนคืนมายังดึงไว้ทันค่ะ วางคืนไปก่อน สัตว์ลูกนี้แล้ว โหลนเสาอากาศกับวลิศลา3 เมตรโอ้ตีมาติดบล็อกก็เรียบร้อยเลยค่ะ